ยังไงนะ เฮ้ย นี่ใครอะ ช่องโดนแฮ็กหรือเปล่า เอาดี เอาดี เฮ้ย ใครอะ นี่นี่คือ stream แล้วใช่ไหม นี่นี่ <laughs> stream ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ้าไปแล้ว อ่า เช็ค เช็คเสียงก่อน เช็คเสียง เช็คแบบไม่ได้ stream นานก็เงี้ย อืม ขอวิธีสอน to สอน how to stream ด้วยค่ะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ Hi Hello I'm amazing อ้าวคำรามแล้ว ทุกคน นี่คือเสียงมันโอเคหรือยัง อ่า เปิดกล้อง เปิดกล้อง <laughs> ขออนุญาตขำ แล้วแล้วลินจะเช็คเสียงได้ไงอะว่ามันดังไปเบาไปอะนะ ลืมหมดแล้วตูแต่ไม่ลืมกันใช่ไหม ใช่ไหม นะ คนเราอะ <laughs> แย่แล้ว คือประเด็นคือตอนนี้ลินไม่รู้ว่า เสียงอะ ทุกคนแสบหูหรือเปล่า เสียงมันแบบดังเกินไปไหม ตัวลินมันเหลืออยู่แค่นี้ เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เขินน่ะ ขอตัวเล็กๆแบบนี้ไปก่อนได้ไหม มันยังไม่ชินอะ เฮ้ยแล้วนี่มัน พี่ใครอะอะหยอกเล่น <laughs> เซลเซล คือคือนี่คือลินไม่ได้ ไม่ได้ตั้ง delay ใช่ไหม หนูหนูตั้งอะไรไปเนี่ย ฮะ ทำไมหนูรู้สึกว่ามัน delay ไม่ delay นะ โอ้โห โอเค หนูหนูหนูขอไล่แบบว่าเช็ค เช็คเสียงหน่อยละกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เฮ้ย เราลืมกันได้ไง นี่ท่าประจำ นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อ น้อง แฮกคุชครับ คุณพี่สวัสดีครับ คุณพี่นี่จำได้ คุณซิงสวัสดีครับ เอ่อ พี่ พี่ตูตูสวัสดีครับ คุณดิเจเจเว สวัสดีค่ะ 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 อีหมวดอะไรดุกดิกอยู่ <laughs> เออ อะไรนะ อะไรกันนะ คุณแชมป์ สวัสดีค่ะ แล้วน้อง แล้วน้องพี่ที่หายไปสิบปีเลยเหรอ โอ้โห นานอะไรขนาดนั้น พี่พี่พี่ทำไม ทำไม ไนท์บอทมันแชทหนักขวาอะ <laughs> แชทแชทแชทหนูหนักขวานะ หายไปนานจัดคิดถึง คิดถึงทุกคนเหมือนกัน นี่ ไม่เกินจริง ว่าแต่ ว่าแต่แต่ว่า แต่ว่าว่า เสียงหนูอ่ะ หนูจะเทส ให้ไล่ หนูจะไล่ระดับเสียงให้ทุกคนฟังนะ โอเคไหม แล้วทุกคนช่วย ช่วยดินหน่อย ช่วยดูให้หน่อยว่า ช่วยฟังให้หน่อยว่ามันเป็นยังไง ดีไหม โอเค ระดับหนึ่งก็คือ อ่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Ririnjeesu นะคะ ระดับสอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Ririnjeesu นะคะ เป็นไง ระดับสาม <laughs> โอเคไหม ความดังระดับนี้ อ้าว อันสองนี่ไม่ตัดเลยเหรอโหแย่แล้ว ผมเองนะ ที่สัมภาษณ์พี่วนเมื่อปีที่แล้ว ผมเองนะ ที่สัมภาษณ์พี่วนอ่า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 คืนมา อุ้ยเขินน่ะแล้วแล้วแล้วลินจะแก้ไม่ตัดยังไงอ่ะ อยากให้ทุกคนได้แบบอรรถรสไง เต็มเต็มหูอะไรเงี้ย แบบแรกดีกว่านะ อย่างนี้เหรอ ให้หนูลดลดระดับไมค์ลงไหม ทำไงทำทำไงไม่ให้ <laughs> อันแรกพอ คือสงสัยมานานแล้ว ที่บอกว่า ผมเองนะ ที่สัมภาษณ์พี่วนเมื่อปีที่แล้วอ่ะ ผมเองนะ ผมเองนะ อืม เฮ้ย พี่โกดแมน พี่คนดีคนเดิม สวัสดีครับ ผมเองนะ ที่สัมภาษณ์พี่พลเมื่อปีที่แล้ว อย่างนั้นเหรอ ดูในโปรไฟล์ อ่ะอ่ะอ่ะส่อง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 อ๋อ ใครอะ <laughs> ไม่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 หยอกหยอกหยอกจำได้จำได้จำได้ เราเราเรานี่อืมจำได้ เฮ้ย นี่หนูน่ารักขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาดีแป๊บนึงนะ หนูแบบว่า หนูลืมไปหมดแล้วอะ <laughs> หนูจะทำไงไม่ให้ไมค์ตัดอะอะ คนเดิมแต่ stream นับหนึ่งใหม่ จริง เสียดายที่ไม่ได้เจอใน Master โห จริง อยากไปมาก เราหายไปไหนมานะ อืม stream หลักทางไหนอ่ะคือหนู ตอนนี้หนูตีมสองทาง อ่า มีทั้งเขียว เอ้ย ไม่ใช่เขียวมาจากไหนเนี่ย <laughs> ม่วงนะคะ ม่วงม่วงม่วง ม่วงและแดงค่ะหุยคนน่ารักมานี่ ขอบคุณค่ะ ฮะแค่แค่เปิด stream มาแล้วมีคนชมก็ชื่นใจแหละ เฮ้ยทำไมอะอะไรคือวาระสุดท้ายอะ จะเป็นอิสระแล้ว อ๋อ หมายถึง เอ่อ ไอ้นี่ใช่ไหม ที่เป็นที่เป็น เรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นที่เป็น กรม อาหารเหรอ ใช่ไหม คือคือคือลินอะไม่ได้ ไม่ได้กะมาจะแบบ stream อะไรหรอก นะ แค่ มาลองดูว่ามัน มันมัน stream ยังไงเฉยๆ แต่ไหนๆก็แบบ เออ เข้ามาแวะเข้ามาดูแล้ว ก็เลยกดปุ่มผิด ไม่ใช่ <laughs> เป็นทหารครับผมอยู่ในช่วงราชชาติ สุดยอด เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใกล้แล้วนะใกล้แล้ว คือคือ อยากเล่นเกมแต่ไม่ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี ลินกะว่าแบบ อืม จะ Ascension วาโล แล้วอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เล่นสัก สักตาสองตา แล้วก็ ไปเล่นเกมอื่นดีไหม เอาแบบ ชิลๆไหลๆเพลินๆ นอนฟังได้อะไรเงี้ย นะ ลินว่าลินจะ stream ถึง สามทุ่มจะถึงไหม <laughs> หวังว่าจะอยู่ถึงสามทุ่มนะ โชคดีนะเนี่ย เข้ามาดูพอดี timing เป๊ะมาก หุยของขวัญชิ้นหนึ่งเลยเหรอ แต่ของชิ้นนั้นยากที่จะหามันได้เลย เพราะไม่มีขาย เฮ้ย ทำเอาลินอยากได้ไปด้วย นั่นก็คือ ลินอะ คือลินลินไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยอะ ลิน ลินว่าลิน ลอง ลองลองอ่าเราลองลองเราลอง test เกมดูไหม test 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 อ่าสไปรัสแล้วกันนะ ใช่หรอหูนานมากเลยนะ อืม นึกว่า แต่ของลินยังไม่มีเลย งั้นขออนุญาตถอนคำพูดแล้วกันเมื่อกี้ <laughs> เอ้ย แชทหนูหาย แป๊บนึง
Match found.
เอ้ย เกมก็อย่าเพิ่งเข้าสิ ทำไงทีนี้ เฮ้ย นี่มันคนที่ เอ่อ นี่ มาเขามา คนนี้ คิดถึงชุดๆเลยทีเดียว นี่ยังมีเสื้ออยู่เหรอ พี่ดินนี่เก็บ เก็บเข้าตู้ น่าจะหาไม่เจอแล้วตอนนี้ <laughs> เอามา ทำยังไงอ่ะ ทำยังไง เลื่อนไปจอสองใช่ไหม ชึบ เอ๊ะ แย่แล้วทุกคน คือตอนนี้ <laughs> หน้า หน้า โอ บี เอส มันเปิดไม่ขึ้นแล้วอะ ทำไงดี ไม่นะ
Choose your agent.
เอ่อ อุ้ย เล่นอะไรแต่ เอ่อ อันนี้นะ
I've got all the time in the world.
ตอนนี้ทำไงอ่ะ ต้องทำอย่างไร เปิด โอ บี เอส ไม่ขึ้น จะอ่านแชทได้อย่างไร Show only one ก่อน อุ้ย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 
Match found.
แย่แล้วทุกคน <laughs> หนูทำอะไรลงไปเนี่ย เอ่อ กลับมาแล้ว นั่น อ่ะเลือกเลือก เลือกตัวใหม่
I've got all the time in the world.
คือ <laughs> โอ บี เอส เปิดไม่ได้ หรือจะเชื่อ ช่วยด้วยครับ เอส โอ เอส ครับ
More.
<laughs> เอส โอ เอส ครับ ทำไงอ่ะทุกคน อืม Are you asking me what rank I am? อืมอืม It's secret. Secret. ถ้าได้ก็ครบเสร็จแล้วแต่ผมไม่ไม่ซีเรียสไปเก็บไว้ดีกว่าฮ่าเราเป็นนักสะสมตัวยอด แต่ตอนนี้นะ จะทำไงกับ stream หรือว่าลินต้องขึ้นแล้วลงใหม่ ลงแล้วขึ้นใหม่ ขึ้นแล้วลงใหม่ จะบ้า
Spike rush.
<laughs> Iron Are you serious? Hmm. คือคือคือ คือถ้าหนูไม่ คือถ้านินไม่ไม่อ่านแชทแบบว่าเกมหนึ่งจะเป็นไรไหมทุกคน เอาละ
Block.
ไป rush let's go เริ่มจากการชะเง้มวัดอุ๊ย เอ้ย เมื่อกี้คือเขาหรือเราทำไมทำไมลินไม่ขาวอะ นี
Spike planted.
่ เอามาหนึ่ง แล้วลินเอาต่อ เอ้ย ติด ติดอะไร ทำไมเมาส์มันช้าๆ แปลกๆ
No peeking.
One enemy remaining.
เอ้ยทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
Reloading.
นี่อยู่ในนี้ ชัวร์เลย
Have one of these. Well, that's just grand.
<laughs>
Clutch.
กลับมาดูแชท
This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here.
ว่าแต่ จะเปิดขึ้นได้หรือยัง อืมสงสัยต้องได้ลง stream นะ แบกคนในทีมด้วยเหรอ หลังหักเลยนะนั่นน่ะ มีใครอยากเล่นอ้าตาเรียบบอดหุยยะ มาหรือยัง เอ้า
Spike planted.
ได้ยังไง อุ๊ย
Refreshing.
<laughs> ไก่ไปไหนเมื่อกี้โทษทีค่ะ จอลินค้างปะ
Enemy kill.
โอ้ไม่นะ
One enemy remaining.
Three. My ult ready.
ค้างไหม ค้างแน่เลย สงสัยต้องได้ขึ้นแล้วลงใหม่ ขึ้นแล้วลง ใหม่
Last round before the switch.
Is ready.
ลงแล้วขึ้นใหม่ เฮ้ย นี่มัน ปืนที่โปรดปรานเน็ต <laughs> เน็ตลินเป็นไรก่อน ทุกคนลินลินต้องขอโทษด้วยนะ